ฮัลโหล เอาพี่ตีเรียกผมไหม
ดีมากมาช่วยกันเลยทำมาหากิน
เรียกผมไหม
แต่ตอนนี้กูกินก่อนละ
อะไรวะ ฮะ
คือว่าต้องเอาเอานิ้วอ่ะมาล็อกตรงช่วงเพจอะครับเพราะว่าเพจเพจอันนี้มันเป็นเพจลูกบอลไง
คู่แรกครับสิบห้านาทีครับ
เพราะถ้าเกิดเรานิดนึงมันก็เอียงแล้ว
ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดครับ
คือว่าเราต้องอย่างสองมือเราต้องประคองประคองแบบเนี้ย
ถ้าอยากใส่เพิ่มเดี๋ยวเอาซองไปให้นะครับ
ก็ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวตูลองดูก็ได้
ส่วนทางนี้ก็ใส่ซองผู้บรรยายบ้างก็ได้นะครับ
ไม่ให้พี่
ช่วงนี้กำลังขัดสนนะ
พี่ขอแบบไอ้นี่เดี๋ยวเบื้องบนพี่
ช่วง ช่วงนี้กำลังขัดสนนะไปเที่ยวปีใหม่มากูกดเงินในบัญชีเหลืออยู่แค่สามหลัก
สามสามหลักนี่คือสามร้อย
มึงอย่าพูดไป มันอาจจะเป็นเลขเก้าทั้งหมดก็ได้นะฮะ
อ๋อเลขเก้าสองตัวหลังเนี่ย
ใช่ครับ
หลังข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง
ถูกต้องครับผมเออซื้อรองเท้าบาจาได้คู่หนึ่งพอดีเลย
อ่าพี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งหมดแรงอ่ะพี่
วันนี้เป็นผู้เล่นด้วยนะแหม
แล้วพี่กุ้งบอกว่าไปปีใหม่มาหมดก๊อกแล้วฮะ
ใช่ครับ
ปล่อยทั้งหมดเลยปล่อยแก่หมดแล้ว
ไปปีใหม่มานี่ไปปล่อยไก่ที่ไหนมาไม่ทราบนะฮะ
แต่คงไม่ได้ไปที่เดียวกับพี่อะพี่
เฮ้ยผมคุณรู้ว่าผมไปไหนเฮ้ยโอ้โหลูกนี้มาถึงได้ไงฮะตอนเลสนี่มาถึงนี่ยิงก่อนเลยนะฮะ
ต้องรีบยิงพี่สิบห้านาที
ใช่ครับ ถ้าอยากยิงเพิ่มครับก็ให้ไปแถวรัชดาครับ
นะ
ตอนกลางคืนครับยิงน้ำครับวันนั้น
ใช่เหรอพี่
ดีไหมเมื่อไหร่ทีมงานเราจะมี entertain แบบนั้นบ้างวะ
โอ้ระวังด้วยนะ
เออระวังครับระวังครับ
ระวังนะสภาพสภาพสนามค่อนข้างจะลื่นนะเมื่อกี้ฝนตกนะ
ลูก ใช่ครับ อ่าปกติเดินก็ยังลื่นเลยฮะนี่เจอน้ำเข้าไปอีกฮะ
อันนั้นพี่หรือเปล่า
เรียกว่าเป็นเจอหลากได้เลยครับอ่า
อันนั้นพี่แล้วแหละ
เออขอบใจ ก็วันนี้เรามีทั้งหมดแปดทีมนะครับที่
อ่า
เล่นเตะนี้
หกพี่หกหกหก
หกใช่ไหม
หกครับหก
เอาหกทีมนะครับสายละสามทีมถูกไหมครับอ่าก็จะมี
หก สายละสามนะ
Weed FC ครับสุวรรณสิงห์ครับ บี ทีที
ฮะ
ครับ
ฮะ
แล้วก็มีทีมอ่า ทีมอะไรทีมงานทีมงานเราถูกไหม
ทีมงานเราตัดออกฮะ
ตัดออกนะครับ
อ่าไม่ตัดเหรอ
มีอะไรบ้างครับขอดูหน่อย
อ่ะขอไป
อ่าโอเคโอเคขอโทษที เอาดูเกมดีกว่าครับลูกนี้หลุดมายิงออกไปเลยครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงจังหวะที่แบบว่า
เป็นตั้งเตะครับของสุวรรณสิงห์ครับ
บอลบอลเข้ามาริมริมฝั่งเรา
แหม
ตู่ต้องเอาเอาไอ้ตัวข้อเนี่ย
สุวรรณสิงห์ช่วงนี้ก็วันนี้ก็ถือเป็นการอุ่นเครื่องมาในตัวครับเพราะว่ายังมีแมตช์ให้เก็บอยู่หนึ่งนัดครับในรายการดิวิชั่นสองของเรานะ
เอาแบบว่า ต้องคอยจับมุมแม่น ประมาณเนี้ย มันไม่มีอะไรแล้วก็ที่เหลือก็
ส่วนวี เอฟซี ครับ
ที่เหลือก็คือแบบว่า
รู้สึกวีเอฟซี ก็จะเหลือนะฮะอยู่หนึ่งนัดแล้วเจอรู้สึกจะเจอหอบด้วยครับ
เอาง่ายๆเหมือนตู่ดูโทรทัศน์อ่ะ
เป็นคู่แข่งขันของสุวรรณสิงห์เนี่ยแหละครับ
ประมาณนั้นแหละครับ ชอบแบบไหน จัดเลย
โอเคครับพี่ตีขอประกาศแป๊บนึงฮะ
ครับ
ก็สรุปว่ามีทั้งหมดแปดทีมนะแบ่งเป็นสองสายฮะ
อ่า
ส่วน ทีมจะมีทีมของพวกท่านนะสายละสามทีมแล้วก็มีทีมของทีมงานนะสายละหนึ่งทีม
สายละหนึ่งทีมอ่า
แล้วก็ ถ้าเกิดทีมไหนฮะบอกว่าตัวมาเยอะๆนะ อาจารย์กวงบอกมา
ว่า
เขาบอกว่าทีมไหนอะที่แบบว่าตัวผู้เล่นเยอะๆแล้วแบบว่าได้ลงน้อยมาแจมกับทีมงานได้นะ
ใช่ครับ อ๋อผมนึกว่าให้ขายตัวนะ
ถือว่าเป็นทีมร่วมบุญนะร่วมกันทำบุญนะ
อ๋อร่วมบุญนะครับ
บอกเลยนะทีมทีมงานเนี่ยสายฮาบอกไว้ก่อนนะ
มีทีมงานด้วยใช่ไหมผมลงมาเล่นด้วยได้ไหม
มาดิพี่
ได้ไหม
เอาไมค์ลงด้วยนะ
เออ ลงไป
ผมให้พี่วิ่งแถวนี้นะอย่าไปฝั่งโน้น
ลงไปแล้วก็พูดไปนะ
เออแต่ไม่อยาก
เออให้มันบรรลัยไปเลยชีวิตกู
เอาดูเกมดีกว่าตอนนี้ยังไม่มีประตูเลยนะ แต่ดูจากรูปเกมว่าสุวรรณสิงห์น่าจะดีกว่านะ พี่เลี่ยม
วันนี้มัน
คืนมา แล้วก็ลากขึ้นมาจ่ายลูกนี้ตัดได้สวนแล้ววีนะ วีแทงออกขวามาลูกนี้ยังไง
ใคร
เปิดเข้าในมาก็ไม่ดียังติดพี่เยี่ยมอยู่ฮะ
เอารองเท้าพี่ไปใส่แล้วกัน
ฮะ
แพลวเอา
อะไรเนี่ยมาก็สายเราเนี่ยฮะ
เออ ไปประกวดนางนพมาศที่อุบลมาครับ
ไปไหนมาเนี่ย เอ้ยระวังด้วยนะ
โอ้โหลูกนี้
ดูพี่ด้วยนะดูพี่ด้วยนะระวังด้วยนะครับ
อะไรไม่ค่อยดีนะ ไป
ผมว่าใครยังเป็นคนยิงนะพี่ว่าใครยิงลูกนี้
ลูกนี้เหรอครับเลี่ยมนี่ฮะอยู่ที่บอลคนเดียวเลย
แล้วเดี๋ยวโตจะบอกว่าโอ
ใช่เปล่า
้
อยู่บอลคนเดียวเลยอ่ะ ดูครับ ปั่นไม่ปั่นครับเคลียร์มายิงลูกนี้โอ้โห
เอ้ ย
ตุ้ย เอ เอฟ ขอบคุณครับ
เต๋
ฮะ ได้เดี๋ยวด้านในนี่ใครกินข้าวได้เลยนะครับกินได้เลยเหรอ
กินได้เลยนะสามารถกินได้เลยนะบาร์บีคิว
ดูแดดก่อนเลย กินข้าวได้ก่อนนะครับ
ใครหิวอ่ะใครไม่ได้กินข้าวเช้ามาสามารถเข้าไปกินด้านในได้เลยนะ
แต่นะ แนะนำแนะนำให้เตะบอลเสร็จก่อนนะครับถ้าใครที่จะเตะบอล ไม่งั้นเดี๋ยวจะออกทางปากหมดนะฮะ
ฮะ เอาได้ด้วยนะลูกนี้แล้วยังไงวีดหมายเลขสิบห้า จับจ้องอยู่ระวังลูกด้วยนะรู้สึกว่าเจ้าตัวจะใส่ฟุตซอลมา ตัวนี้รู้สึกถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น วี ฟอร์ ห้านะตัว อี เอ็กซ์ หรือเปล่า อ่ะ
รองเท้าเหรอ
รองเท้ารองเท้า
โอ้ยนี่ไม่ เล่นรองเท้านะฮะ แหมสายตาดีจริงๆฮะ มึงมึงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเบน
อ้าวพี่แน่นอน
โอ้ไม่ธรรมดา
โอ้สายฟุตซอลมาก่อน
นะฮะ
อ่าแล้วยกมาที่พี่กุ้งลูกนี้จับบนแรกไม่ดีนะสายหน้าเลยนะ
แล้วตอนนี้สายอะไรครับน้องเบน
นะ ผมเหรอตอนนี้เหรอ สายสายแปดพี่ จังหวะนี้อาจารย์ต้นเราเป่าให้ฟาวล์ฮะเป็นนักวีดได้ฮะ
แล้วในลูก
หนีปั่นเรียบร้อยเลยฮะ
เป็นตาข่ายเลยครับนำไปก่อน
งงงงดิ
โอ้โห
งงเลยฮะลูกนี้
ตายแล้ว วีเอฟซีนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
งงเป็นไก่ตาแตกเลยฮะลูกนี้ ยังยืนงงอยู่เลยเข้าแล้วเหรอ
พี่ท็อปบอกกูยิ้มแก้เขินเลย
พี่พร้อมบอกว่ายิงแล้วเหรอลูกนี้
ครับ พี่ท็อปนี่ก็ผันตัวเป็นผู้รักษาประตูนะฮะจากเดิมที่เคยเป็นผู้รักษาหน้าต่างนะครับ
นะ วงกบด้วยไหมพี่
เออ วงกบด้วยครับแต่รับทำนะฮะ ไม่จริงเหรอว่าบ้านเราทำวงกบเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
กูกำลังงงอยู่ บ้านใครมีธุรกิจอะไรมาบอกผมได้นะครับ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ฮะ
ใช่ครับก็แค่คำพูดละสิบบาทครับ
ฮะ รวยแล้วมั้ง
พยางค์ละสิบบาทครับเออเดี๋ยวนับกันเลยฮะ
อ้าวลูกนี้แตะได้ด้วยตอเลสตอเลสให้มาสั้นๆแล้วก็ยิงลูกนี้ติดเป้ามิดนะดูน้องด้วยนะ
โอ้โห พี่พี่โก้ลูกนี้ยิง follow water เลยครับตาม
อ่ะคืออะไรฮะ
ตามน้ำครับ
ตามแฟนพี่นะ
เออ อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แม่กูยังอยู่นะโอเค
ยังอยู่พี่ยังอยู่
ดีดีดี
วันนี้คุมทั้งวันนะเชื่อผมดิ
ไม่เป็นไรครับชอบครับ
แล้วก็ยกมาลูกนี้ติดพี่เลี่ยมมาหม่งมาได้ระวังนะจังหวะบอลกลางอากาศนะหม่งมาให้พี่โก้ลูกนี้
ไปแล้วครับ แม่ ยังได้อยู่ครับสำหรับสุรศรีสุดท้ายโดนซ้ำใช่ครับ
แล้วก็ลงมาล้วงบอลได้ดีนะ ระวังนะระวังน้องด้วยนะ
นี่ โอ้โห นี่สายครึ่งจริงๆนะฮะเนี่ยโอ้โหทั้งครึ่งเลยครับ ได้ฟรีคิกครับ
เล่นเร็วไม่ได้นะฟังนะสัญญาณนกหวีดเป่าแล้วสามารถเล่นได้นะ
โอ้โหป้ายบอลมาตรงตีอย่างนี้ตอเลสครับหัวเรดาร์ สกัดไว้ตรงกลางสนามเนี่ยครับ หลุดมาหรือเปล่าดีดไปลูกนี้เรียบร้อย
ฟาวล์ฮะปัดฟาวล์ว่าลูกนี้ฮะ
ตรงนี้ผมแจ้งเป็นข้อมูลนะครับ
ฮะ
เมื่อวานผมยินดีกับแฟนปีศาจแดงด้วยนะครับ
ครับ
ถล่มไป สี่ศูนย์ นะฮะโอ้
แล้ววันนี้ฮะ
วันนี้ลิเวอร์พูลเหรอวะ
ใช่ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะถ้ากูจำไม่ผิดใช่
น่าจะใช่
เมื่อคืนอาร์เซนอลเกือบตายนะครับผมบอกเลย
โดนก่อนด้วย
เกือบตายครับ
โดนก่อนด้วยประเด็น
ใครดูบอลก็นั่นแหละครับแมนยูทีมแชมป์ครับรับรองโอ้
เฮ้ย เอ้าเรียบร้อยเลยพี่กุ้งอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหยิงกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยฮะ
ตามมาแล้วหนึ่งเท่าฮะ
นี่เพิ่งจะรู้ว่าพี่กุ้งนี่มีความสามารถในการทำประตูด้วยนะครับ
พี่กุ้งบอกกูไม่รู้เหมือนกันนะบอลมาตกใส่ขาก็เลยยกข้ามไปเฉย
จังหวะยิงเข้ากูยังสะดุ้งอยู่เลยฮะ เอาครับ
คู่ต่อไปฮะเตรียมตัวนะ บี ที ฮะ
พบกับ
เจอกับหลันล้า
โอ้โหมันร้ายสี่
หลันล้าผู้ชายหลันล้านะทีมนี้
ผมรบกวนทีมงานนี่อัปเดตรายชื่อให้ผมบ้างก็ดีนะฮะเพราะว่าวันนี้อาจจะแบบ
ครับผม
อาจจะเออจดจดมาให้หน่อยขอถ้วยหน่อยได้ไหมสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
ฮะ
สักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง ใครหนวดยาวอะไรแบบนี้ชื่ออะไรอ่ะเขียนมาเลยครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากให้ผมพากอะไรก็ได้ครับเมสซี่ก็ได้ครับอะไรแบบนี้นะ
เอางั้นเลย
ใช่
เมื่อวานผมไปเอสสามผมพาโอบาเมยองไปคนหนึ่งอะ
อ้าวเมื่อวานคุณพากเหรอ
เออ
ดีไหมดีไหม
ดีอยู่พี่ดีอยู่แล้วยิงลูกนี้ตรงตัวพี่ท็อปอยู่อะ พี่ท็อปบอกเหวอไปสองวิแล้วเมื่อกี้ สตันไปสองทีเลย
วนอยู่ที่กลางสนามลูกนี้ยกมา
แล้วมาพี่กุ้งพี่กุ้งหัวลูกนี้ยังติดอยู่
เมื่อกี้จังหวะยิงมันเหมือนแมทริกอะน้องเบนซ์
ใช่ป่ะพี่
slow motion เหลือเกิน
เอาเอา
มา
อยากได้อยู่ว่าวิท
นี่น้องเบิร์นนะ
น้องเบอร์นะสิบแปดละ
อ่าตุ้ยใช่ป่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่จำได้ฮะ
น้องเบิร์นน้องเบิร์น
โอ้โหพี่กุ้งโคตรทุ่มเทแล้วมาจานตุ้ยลูกนี้เตะทิ้งแม่งเลยฮะ
โอ้โห อาจารย์ตุ้ยบอกกูทำอะไรลงไปวะ
รู้สึกสำนึกผิด
เตะตั้งเตะขึ้นมาครับนี่ฮะมาส่งมาที่สิบห้าสายคึงครับ จ่ายเข้ากลางมาครับเปลี่ยนมาทางซ้ายเบอร์สิบจริงๆนี่เป็นน้องต้าหรือเปล่าวันนี้ต้าไม่มาใช่ไหมฮะผมจำผิดทีมปะวะ ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยว
จำผิดทีม
เดี๋ยว มีคนมานั่งหอบหายใจอยู่ข้างๆผมเนี่ยพี่
พี่กุ้งไง
หมดแล้วฮะหมดก๊อกแล้วนี่ขนาดสิบห้านาทีเนี่ย
หัวเราะ
อ๋อแห้งแห้งแห้งอยู่เนี่ย
ก็
หมดแล้วฮะ
ครับ ใคร คือเราจะไปที่โรงเรียนอะไรนะผมจำไม่ได้
บ้านป่านาข้อใช่ไหม บ้านป่าคานอก
บ้านป่าคานอกนะครับ ก็ใครสมทบทุนนะเตะนี้เพื่อน้องนะฮะการกุศลติดต่อที่ผมได้เลยครับ
ฮะ
ถ้าติดต่อที่ผม อะไรนะ
รับรองนะว่าเงินไม่ถึงน้องแน่นอนนะ
เงินเงินถึงแน่นอน
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
แหมกูกูไม่ได้พุทธพาณิชย์เพื่อนเพื่อน
เอาเอาง่ายๆเลย
เออแต่ช่วงนี้ขัดสนหน่อยนะ
เอา เอาตอเลสนะตอเลสจิ้มไว้ลูกนี้
เบิร์นครับ
เอาเบอร์นะ
เบิร์นเบิร์น
เบิร์นยกมาลูกนี้เพื่อนบอกให้ไม่รับเถอะ
จ่ายให้กับโซ่อะไรนะโล่มตาสิงห์ครับ ที่ยังเสมอกันอยู่ฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็ลูกเกมก็เน้น
อ้าว
มิตรภาพครับไม่ได้อะไรมากมายครับ
เดี๋ยวพี่ เก็บก่อน มัน
มาครับ
จ่าแจ้งเกินไป
อะไรวะ
อ๋อประชาสัมพันธ์นะเขาเตะเพื่อน้องนะน้ำทุกทีมมาสามารถมารับที่ทีมงานได้ทีมละหนึ่งแพ็คนะ
ใช่ครับแล้วก็ข้าวนี่กินได้เลยนะฮะ กินข้าวได้เลยนะ
อ่า ผู้สนับสนุนของเรานะไลบรารีไลบรารีทาวนะ เป็นผู้สนับสนุนนะให้น้ำดื่มนะ
อืม
มาให้กับทุกทีมนะได้ทีมละหนึ่งแพ็คด้วยกัน
เมื่อไหร่เราจะเซ็นสัญญากับเบียร์สิงห์หรือลีโอบ้างครับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่ได้ทำงาน
เหรอ
ผมว่าวันๆไม่ได้พลาดหรอกบอลเนี่ยเชื่อผมเลยบอลก็ไม่ได้เตะ มาถึงก็ชวนกันก่อนเลย
โอ้โห ยิงลูกนี้ super save เลยครับ
เปลี่ยนได้เลยฮะเปลี่ยนได้เลยฮะเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ
ใช่ครับ ยังเสมอกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ วางบอลยาวมาตรงนี้ตบทิ้งออกมาที่หน้าปากประตูเลยครับ เยี่ยมจ่ายมาตามช่องเลยครับซอยขาหนึ่งทีครับแม่อ่านทางออกครับเตะทิ้งไปได้ครับพุทธนะฮะ จ่ายให้เรียบอีกทีครับ ลูกนี้ล้มทั้งยืนเลยครับ ได้ฟรีคิกครับ เรียบ อี ดี เอ็ม นะครับหรือเรียบสายย่อนะครับ ไปพบเห็นเขาได้แถวแสงจันทร์นะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ พี่เรียบเขาเป็นคนน่ารักนะครับ ฟรีคิกครับ ระยะนี่โคตรไกลเลยครับ แต่ยิงได้ครับ โยนมาตรงนี้โอ้โหยังดักไว้ได้
ยังไงฮะอ้าวจุดโทษเฉยเลย อ้าวพี่ตุ้ยบอกกูได้จุดโทษด้วยเหรอเอาไม่ได้เหรอ พี่ตุ้ยยังงงอยู่เลยเอากูได้จุดโทษเหรอเนี่ย
บิ๊กบิ๊กบอกว่าเมื่อกี้ฟังกูดีนะ
อ่ะ
กระโดดกอดแม่งเลย
พี่ตุ้ยบอกอย่างนี้ก็ได้เหรอ
แม่ลูกเมื่อกี้ครับเด็กบอก
เอาใครจะยิงฮะใครยิง
ไม่ได้ทันทีฆ่ากอดเลยหนึ่งทีฮะ
ยิงได้เลยฮะจันเป่าแล้วฮะอ่ะจัดจัดจัดเอ้ย
เรียบ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เพื่อนมีขยับขาหลอกครับแต่อ่านรู้ว่าบอกว่าไอ้นี่มาไม้นี้แน่นอนนะ โอ้ถ้าเสมอกันไปนี่ไม่ดีนะครับ เพราะว่า ทีมเดียวหรือเปล่าครับนี่รอบชิงครับหรือว่ามีชิงที่สามด้วย ก็หนึ่งกับสองใช่ไหม มีเออโอเค อ่ะแล้ว อ๋อเสมอกันไม่ดีนะครับ นี่นี่ฟ้องนี่เราว่าเล่นที่บอลนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่า
ใจเย็นนะเราไม่เตะชิงรางวัลหนึ่งล้านบาทนะใจเย็นนะ
ก็กติกาเราห้ามสไลด์นะครับ ถ้าอยาก
ฟังนกหวีนะ
ถ้าอยากสไลด์ให้ไป เอ็ม เค ครับพนักงานสไลด์หมูขาดอยู่ครับ
ไม่เอาพี่อย่าไปซานโตริโน่
อะไรนะ
อย่าอย่าไปดีเวิล
เออดีเฮ้ยกูกลัวความสูงอย่าเอากูไป
อะไรวะ
มีคิกลูกนี้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห super save อีกแล้วเจ้ามิงอะ
โอ้โหบิ๊กไม่ธรรมดาครับ
ลูกนี้กำแพงแตกไปแล้วนะ
ทั้งพุ่งปักเลยได้ครับเป็นลูกเตะมุมครับ
แล้วเวลาในสนามจะหมดแล้วด้วยฮะ เปิดเข้ามาก็ยังติดอยู่เป็นลูกคอร์เนอร์ของสุวรรณสิงห์
เดี๋ยวผมผมประกาศข่าวดีแป๊บนึงนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวที่หนึ่งกับที่สองครับ
ครับ
วันนี้ฮะบอลการกุศลใช่ไหมฮะรับไปเลยครับ บ้านครับ
ฮะ
บ้าน
บ้านอะไร
บ้านกงเต็ก <laughs> เราเล่นรับลูกบอล
ลูกบอล
เออสนามเขาก็พัดเขาให้ครับสองลูก
อ๋อ
เอาไปซ้อมกันครับลูกบอลอาดิดาสของแท้ครับ
เอาไปขายใช่ไหม
ได้ครับได้ขายได้ครับ
เราก็หมดเวลาได้เห็นสุด เออ
เสมอครับแม่
แบ่งแต้มป่ะ
แบ่งแต้ม